รีวิวเกมดีไม่กินสเปค วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับ Harry potter ภาคที่1นะครับศิลาอาถรรพ์บน PC นะครับ ผมอยากบอกว่านี่คือเกม Harry potter ที่ดีที่สุดเลยตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะครับ ผมได้เล่นสมัย 98 นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมลองเอามาเล่นในปี 2024 ก็เล่นได้ดีนะครับ Harry potter ภาค1แม้จะเป็นเกมเก่านะครับ แต่เอกลักษณ์ยังคงมีนะครับ ก็คือเราจะได้เล่นกราฟิกแบบสุดคลาสสิกนะครับ ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ มันจะให้กลิ่นอายเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะครับ โดยเราจะต้องสำรวจรอบๆปราสาทของฮอกวอตส์นะครับว่ามีห้องลับที่ไหนซ่อนไว้อยู่บ้างนะครับ ที่สำคัญนะครับตัวเกมเนี่ยยังเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้พูดคุยกับตัวละครอื่นๆนะครับ เพียงแค่เดินชนเนี่ยก็จะมีการสนทนาเกิดขึ้น และในตัวเกมเนี่ยนะครับก็จะให้เราเนี่ยได้ใช้คาถาในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ แต่ปริศนาเนี่ยก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ และที่ผมชอบมากที่สุดก็คือแสงสีเสียงในเกมรวมไปถึง sound ประกอบเนี่ยทำให้เรานึกถึง Harry potter จริงๆเลยนะครับ ที่สำคัญเราจะได้เจอเฟร็ดกับจอร์จนะครับ จะขอให้เรามาเก็บเยลลี่เพื่อแลกกับการ์ดพ่อมดแม่มดนะครับ รวมไปถึงในภาคนี้ยังมีควิดดิชให้เราเล่นอีกด้วยนะครับ อย่าลืมไปเล่นนะครับ